สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันพฤหัสที่ 2 พฤศจิกายน 2566 เรื่องพระเจ้าได้ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้อท่องจำ ข้าแต่พระเยโฮวาห์ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ด้วยความโปรดปราน ซึ่งพระองค์ทรงมีต่อประชาชนของข้าพระองค์ ขอทรงประทานความรอดของพระองค์ให้แก่ข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 106 ข้อที่ 4 อ่านสดุดีบทที่ 106 ข้อที่ 4 ถึง 5 อ่านพระคัมภีร์ใน1ปี ยอห์นบทที่ 3 ถึง 4 เนื้อหา หลายครั้งที่เราได้อธิษฐานและดูเหมือนว่าพระเจ้าจะไม่ได้ยินคำอธิษฐานของเราด้วยซ้ำ ไม่ต้องพูดถึงการตอบคำอธิษฐานเหล่านั้น เรายังคงเห็นคนอื่นได้รับคำตอบคำอธิษฐานที่ดูเหมือนง่ายดาย และสงสัยว่าอะไรคือความผิดของเราซึ่งพระเจ้าทรงไม่ตอบเรา ในปฐมกาลบทที่ 30 พระคัมภีร์กล่าวว่าราเชลไม่มีลูกให้กับยาโคบ ในขณะที่ เลอาได้ให้กำเนิดลูกแล้วลูกเล่าแก่เขา แม้ว่าเธอจะอายุมากขึ้นก็ตาม ส่วนใหญ่ดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ได้ยินคำอธิษฐานของราเชลเลย แต่ในข้อ 22 พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงระลึกถึงนางราเชล และพระเจ้าทรงสดับฟังนางทรงเปิดครรภ์ของนาง คำอธิษฐานสำคัญประการหนึ่งที่ท่านต้องอธิษฐานเมื่อดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ได้ยินคำอธิษฐานของท่าน คือ ขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า สิ่งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงระลึกถึงบุคคลหนึ่งซึ่งก็คือคำอธิษฐานของผู้ที่จะได้รับคำตอบ หากท่านได้อธิษฐานขอปาฏิหาริย์อย่างใดอย่างหนึ่งและยังไม่ได้รับคำตอบ พระเจ้าจะทรงระลึกถึงท่านภายในเดือนนี้ในพระนามพระเยซู สดุดีบทที่ 65 ข้อที่ 2 กล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงสดับคำอธิษฐานเนื้อหนัง ทั้งสิ้นจะมายังพระองค์ พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานและพระคัมภีร์บอกว่าถ้าพระองค์ต้องตอบโดยมีเงื่อนไขบางประการที่ต้องทำให้สำเร็จตัวอย่างเช่น ในอิสยาห์บทที่ 55 ข้อที่ 6 พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านต้องแสวงหาพระเจ้าในขณะที่จะพบพระองค์และร้องทูลพระองค์ในขณะที่พระองค์ทรงอยู่ไกล ดังนั้นท่านอาจอธิษฐานมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้หรือไม่ เพราะท่านไม่สามารถมองเห็นพระองค์ แต่เมื่อพระองค์ทรงเลือกที่จะระลึกถึง พระองค์เองก็จะเข้ามาใกล้ตัวท่าน สิ่งที่สองที่เกิดขึ้นคือเมื่อใดก็ตามที่พระเจ้าทรงระลึกถึงใครบางคนก็คือ ประตูจะเริ่มเปิดสำหรับคนนั้น ท่านอาจเคยเคาะประตูบางบานที่ยังปิดอยู่อย่างลื่นๆลัน แต่ผู้ที่พระองค์ทรงระลึกถึง ราเชลคือผู้ที่พระองค์ทรงให้ถือกุญแจของดาวิด เมื่อพระองค์ทรงเปิดไม่มีใครสามารถปิดได้ และเมื่อพระองค์ทรงปิดไม่มีใครสามารถเปิดได้ วิวรณ์บทที่ 3 ข้อที่ 7 ถ้าศัตรูปิดประตูใส่ท่าน ในนามที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใดในวันนี้ ประตูนั้นก็จะเปิดออก สิ่งเดียวที่ท่านต้องการคือให้พระเจ้าทรงระลึกถึงท่าน พระเจ้าจะทรงระลึกถึงท่านในวันนี้ ในขณะที่ท่านอธิษฐานในนามของพระเยซู ประเด็นสำคัญ พระบิดาขอพระองค์ได้ทรงระลึกถึงข้าพระองค์และทรงตอบคำอธิษฐานให้กับข้าพระองค์ในวันนี้ด้วยเถิดที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ EA อเดโบเยจัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า